รวมรถมือสอง jk ค่ะ มานำเสนอรถเก๋งมือสองให้ชมนะคะ ซึ่งรถยนต์คันนี้นะคะ เป็นรถเก๋งสวยๆเลยค่ะ ผ่อนได้ด้วยนะคะ TOYOTA Vios ปี สองพันสิบสาม เกียร์ออโต้ค่ะ ราคา หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดี ฟรีดาวน์ ผ่อนเพียงเดือนละประมาณ สามพัน กว่าบาทนะคะ ซื้อสดลดได้อีกด้วยค่ะ เบรก เอ บี เอส มี แอร์แบ็ก นะคะ เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี เอกสารพร้อมโอนค่ะ สีสันดูสวย ภายในดูสะอาด มาในโทนของสีดำ ใช้งานได้อย่างครบครันเลยนะคะ เรือนไมล์ขึ้นครบค่ะ เลขไมล์ หนึ่งแสนสามหมื่นสามพัน กิโลเมตร เครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า วี วี ที ไอ นะคะ ขับดีทนทานค่ะ Vios รถบ้านๆ ปี สิบสาม นะคะ สดได้ผ่อนได้ รถอยู่ที่จังหวัดน่านค่ะ สนใจโทรคุยติดต่อนัดดูรถด้วยตนเองค่ะ ติดต่อนัดหมายล่วงหน้านะคะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้ แอดมินใส่ข้อมูลพร้อมเบอร์โทรผู้ขายไว้ให้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับท่านที่สนใจกันด้วย ในตอนนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ